คนตะเกียกตะกายอ่ะมัน แต่เหมือนมันจะแคบ
อันนี้ลึกนะ
ว่างอยู่
ดิ้นเนี่ยเขาดิ้นเนี่ย
ไม่แคบ ท่อนี่เขาทำใหม่ด้วย น้ำมันไหลอยู่ไป ทางนู้นเลย
ท่อแล้ว ใช่ใช่แจ๊บตก วนบินวนแล้วล่วงไปเรื่อย เนี่ยแล้วเดินไปไหนแล้ววะเดินแล้วผู้หญิงเมื่อกี้เนี่ย
อืม
177
177ประมาณ1.50 เมตรเนี่ยบันไดขั้นเนี่ย
เมื่อกี้แค่ไหนน้ำแค่ไหนพี่
เนี่ยแค่นี้
อืม มาตามใช่ไหม
จ้ามาตาม
เราสงสัยยังไงครับผม
ไม่ทุกทีก็พอมันถ้ามันจะมาหาเพื่อนนะประมาณ ทุ่มสองทุ่มมันก็จะขึ้นบ้านแล้ว
อืม
นี่มันไม่ขึ้นสักที4 ทุ่ม
อืม
4 ทุ่มมันก็ไม่ขึ้นเอ๊ะนี่ทำไมมันเป็นอะไรยังไม่ขึ้นบ้าน
อ่า
เพราะว่าประตูนี้เขาก็ปิดแล้วแต่4 ทุ่มเขาก็ปิดใช่ไหม
อ่าฮะ
ทีนี้อะไรก็เลย มาหาเขาแล้วนั่งกินเหล้ากันนะตาหมูเห็นในวัดไอเห็นในแบ้ป่ะ
อืม
มันไปแล้วเอ้าไปแล้วทำไมไม่เห็นขึ้นบ้าน
อืม
แล้วทีนี้ป้าก็ช่วยกันหาไงตาหมูก็เดินมาไปหาตรงนู้น ไอ้ใหญ่บอกว่ามันล้มอยู่ตรงนู้นป่ะพามันไม่ล้มทีนี้เล็กก็เลยกลับมาไม่เห็นรองเท้ามัน
อืม ตรงปากท่อ
จ้าโอ้ยนี่รองเท้ามันใหญ่
อ๋อ เออ
เขาบอกก็เลยให้น้องเนี่ยลงไป
อืม
โอ้ยป้ามันอยู่ตรงนู้นใช่แน่ๆใช่คนแน่ๆเลย
อืม ตกอยู่ในท่อ
ใช่
อืมขาแกไม่ค่อยดีเหรอ
ขาไม่ค่อยดี
แกเป็นอะไรเป็นเกาต์แต่ก็ยังพอเดินไหวอยู่ใช่ไหม
เป็นเกา เดินไหว
เดินไหวอยู่อืมอ้าวเห็นว่าถูกของถูกหวยอะไรกัน
จ้ะ ก็ถูกหวยแล้วเขา
ใครคนถูก
มาฉลองตัวเขานั่นแหละ
อ๋อถูกยังไงก็ถูกอะไรยังไง
417
ก็ถูกหวยถูกเท่าไหร่
50 บาทเองเขาก็เล่นกันแค่นี้แหละ
อ๋อ
ไม่เล่นอะไรมาก
อ๋อเขาถูกหวยด้วย
จ้าก็เลยมานั่นกัน
มานั่งกินฉลองกันโอ้
แค่นั้นแหละ แล้วก็เดินมา ปกติเขาก็จะเดินอยู่แถวนี้ประจำแหละ
เราไม่ได้กิน
ไม่ได้กินผมนั่งคุยเล่นกับเขาพอดี
แต่เขานั่งกินกันอยู่ใช่ไหม
กินเขาก็จะกินคุยกันไปเรื่อยๆครับ
กี่คนเขาอยู่กี่คน
ก็เนี่ยกันหมดทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าคน
4-5 คนเนาะแล้วไงต่อ
ครับผม คราวนี้ก็เขากินนิดเดียวฝนมันหยุดตกเขาก็เลยกลับบ้าน
อืม
คราวนี้น้องคนนี้เขาบอกเดี๋ยวเขาจะไปส่งข้ามถนนเพราะขาแกไม่ค่อยดีแกเป็นเกา
อ่า
เขาบอกไม่เป็นไรเขาข้ามได้
อ่า
ก็เลยปล่อยเขาไปแล้วก็ไม่มีใครรู้อีกเลยเพราะว่ามันอยู่ข้างในหลบอยู่ข้างในผมมันอยู่ข้างใน
ฝนตกมาตอนนั้น
ฝนหยุดแล้วครับ
ฝนหยุดแล้วอ่ะแล้วมาเจอเขาได้ไง
ก็แม่ พี่สาวเขาโทรไปหาผมถามว่าแม่อยู่นั่นว่าผมบอกไม่ได้อยู่แม่ผมกลับบ้านกินยานอนแล้วเนี่ยผมจะนอนแล้ว
อ่า อืม อืม
บอกไอ้แม่ไม่เห็นนะไม่เห็นอะไรเขากลับบ้านมันเป็นชั่วโมงกว่าแล้ว
โอ้
บอกงี้บอกไม่เห็นจริงบอกไปถามไอ้ใหญ่ให้ใหญ่ไปหาให้หน่อย
อ่า
ก็เลยให้ไปถามใหญ่ใหญ่ไปหา นี่ใหญ่ไปตามหาไม่เจอผมเลยบอกให้งั้นใหญ่เดินดูเถอะนั้นเนี่ยขาไม่ค่อยดีด้วยไม่ใช่ตกท่อผมก็พูดงี้
อ่าอ่า
ไอ้ใหญ่ก็เลยเดินมากลับมาที่นี่
อ่า
คราวนี้แม่เห็นรองเท้า
เห็นรองเท้า
พี่สาวเขาอะครับเห็นรองเท้าข้างหนึ่ง
เห็นรองเท้าตรงไหนปากบ่อ
ครับอยู่ปากบ่อข้างหนึ่งกับแมส
อ่า อืม
ครับก็เลยให้นี่ลงไปดู
อ๋อก็อยู่ในท่อ
ใช่ครับ
ตอนนั้น